สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ป.4 เศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หน้าที่เบื้องต้นของเงิน 1. ความหมายและประเภทของเงิน ความหมายของเงิน เงิน คือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและได้รับการยอมรับกันโดยทั่วไปตามกฎหมายให้สามารถจ่ายชำระหนี้ระหว่างผู้บริโภคและผู้ผลิต เงินที่พบเห็นกันโดยทั่วไปอยู่ในรูปของธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ โดยบนธนบัตรของไทยจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เงินเป็นสื่อกลางที่พกพาสะดวก ใช้ง่าย จึงทำให้คนนิยมใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ประเภทของเงิน ในอดีตเคยมีการใช้สิ่งของที่มีค่าหายากและสังคมยอมรับ เช่น หอย เบี้ย หนังสัตว์ แร่ที่มีค่าเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน แต่เนื่องจากพกพาไม่สะดวกและแตกหักง่าย จึงมีการพัฒนามาอยู่ในรูปของธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ โดยธนบัตรพิมพ์จากกระดาษคุณภาพสูง และเหรียญกษาปณ์ผลิตจากโลหะที่มีความคงทน ดังนั้น ทั้งธนบัตรและเหรียญกษาปณ์จึงมีความคงทนและสะดวกในการพกพา การจัดทำและนำธนบัตรออกใช้เป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย การจัดทำและนำเหรียญกษาปณ์ออกใช้เป็นหน้าที่ของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง 2. หน้าที่เบื้องต้นของเงินในระบบเศรษฐกิจ เงินมีหน้าที่สำคัญในระบบเศรษฐกิจ เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เงินเป็นสิ่งที่ผู้ซื้อและผู้ขายยอมรับให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ โดยที่ผู้ขายยอมรับเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ในขณะที่ผู้ซื้อยินดีรับชำระเงินให้เป็นการแลกเปลี่ยน ดังนั้น เงินจึงเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่ช่วยให้การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการมีความสะดวก รวดเร็ว ซึ่งมีผลช่วยให้เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้า ตัวอย่างเช่น นักเรียนต้องการซื้อรองเท้าและยินดีชำระเงินให้กับผู้ขาย ถ้าผู้ขายยินดีจะยอมรับเงิน การซื้อขายแลกเปลี่ยนจึงเกิดขึ้น 2. เงินเป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดมูลค่า การแสดงราคาเป็นหน่วยมาตรฐานของเงินช่วยให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถเปรียบเทียบมูลค่าของสินค้าและบริการแต่ละชนิดได้ง่าย ซื้อขายกันได้สะดวกขึ้น เช่น สมุดเล่มละ 20 บาท ปากการาคาด้ามละ 5 บาท เมื่อนำเอาสมุดและปากกามาเปรียบเทียบกันก็จะทราบว่าสมุดหนึ่งเล่มมีราคาเท่ากับปากกา 4 ด้าม เงินเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ในอนาคต ในกรณีที่มีการกู้ยืมเงิน เช่น กู้เงินเพื่อซื้อบ้าน ซื้อตู้เย็น หรือซื้อสินค้าต่างๆ โดยผู้ขายยินดีให้ผู้ซื้อชำระเงินในภายหลัง เมื่อครบกำหนดชำระหนี้ ผู้กู้ต้องนำเงินมาชำระหนี้ให้แก่ผู้ขายพร้อมดอกเบี้ย เงินเป็นสิ่งสะสมมูลค่า เงินเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง ผู้คนส่วนใหญ่นิยมเก็บสะสมไว้เพื่อนำมาใช้แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ เมื่อนำเงินไปฝากไว้กับธนาคารก็จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝาก การออมเงินไว้กับตนเองอาจทำให้เงินออมสูญหายได้ การนำเงินออมฝากไว้กับธนาคาร จะทำให้เงินไม่สูญหายและได้รับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทน 3. สกุลเงินสำคัญที่ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ เนื่องจากแต่ละประเทศมีความแตกต่างทางด้านทรัพยากร เช่น ประเทศไทยสามารถปลูกข้าวได้มากและมีคุณภาพดี ประเทศซาอุดิอาระเบียไม่สามารถปลูกข้าวได้เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย แต่ประเทศซาอุดิอาระเบียมีทรัพยากรน้ำมันมาก ดังนั้น ทั้งสองประเทศจึงมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน หรือมีการค้าระหว่างประเทศ ในการชำระเงินค่าซื้อขายสินค้าและบริการนิยมที่จะชำระด้วยเงินสกุลต่างประเทศที่เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ เงินที่ใช้กันอยู่ในแต่ละประเทศเป็นสิ่งมีค่ามาตรฐาน ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและใช้เป็นหน่วยวัดมูลค่า เช่น วัดมูลค่าของรายได้และค่าใช้จ่าย เป็นหน่วยเงินตราที่แต่ละประเทศกำหนดขึ้นเพื่อใช้ภายในประเทศเรียกว่าเงินตราในประเทศ ส่วนเงินตราสกุลอื่นที่ไม่ใช่เงินตราที่ใช้อยู่ในประเทศเรียกว่าเงินตราต่างประเทศ สกุลเงินคือหน่วยที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนในรูปแบบของเงิน ซึ่งแต่ละประเทศหรือกลุ่มประเทศจะใช้สกุลเงินแตกต่างกัน ปัจจุบันมีการนำเอาธนบัตรปลอมมาใช้ ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนั้น จึงควรสังเกตธนบัตรที่รับมาทุกครั้ง โดยสัมผัสเนื้อกระดาษ ซึ่งธนบัตรจริงจะมีความเหนียวทนทานและแตกต่างจากกระดาษทั่วไป เมื่อลูบสัมผัสด้วยปลายนิ้วจะรู้สึกสะดุด เมื่อยกส่องดูจะเห็นลายน้ำพระบรมสาทิสลักษณ์ชัดเจน ประดับด้วยรูปลายไทยโปร่งแสงมีแถบสีโลหะในเนื้อกระดาษ บนแถบมีตัวเลขโปร่งแสงแจ้งชนิดราคาไว้ จบแล้วค่ะ